มาเพาะเมล็ดผักชีง่ายๆกันค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็ต้องมีเมล็ดผักชีแล้วก็มีสากแบบนี้เลยค่ะ พอเราได้เมล็ดกับสากมาแล้วนะคะ แล้วก็ทำการบดบดขยี้แบบนี้เลยค่ะพี่ๆ เราจะทำการบดขยี้ให้เมล็ดน้องเขาแตกออกจากกันนะคะ
Wow.
ผักชีหนึ่งเมล็ดเนี่ยก็จะงอกได้สองต้นค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะบี้บี้บดบดให้เขาแตกออกจากกันค่ะ มีพี่ๆ เอฟ ซี ขอกันเข้ามานะคะ ว่าให้สอนเพาะเมล็ดผักชีนะคะ ตอนนี้น้องก้อยก็จัดให้เลยนะคะ พอเราบดแล้วแตกออกจากกันหมดแล้วเนี่ยเราก็เอามาแช่น้ำไว้แบบนี้ค่ะพี่ๆ แช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะคะ น้องก้อยแช่ไว้ตอนเช้านะคะ ตอนเย็นก็จะมาเทกรองใส่ผ้าแบบนี้เลยค่ะ อย่าแช่นานเกินไปนะคะ เดี๋ยวเมล็ดเขาจะเน่าค่ะ ใครแช่เย็นเอาอบเช้า ใครแช่เช้าเอาอบเย็นได้เลยค่ะ เอากรองใส่ผ้าแบบนี้นะคะ แล้วน้องก้อยก็จะทำการมัดไว้ค่ะ อบเขาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็หมั่นมาดูเขาค่ะ สามถึงสี่ วันรากน้องก็จะค่อยๆแทงขาวๆออกมาแล้วนะคะ วิธีการน้องก้อยก็ทำง่ายๆเลยค่ะ เทใส่ผ้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็มัดไว้เลยนะคะ ให้เขามีความชื้นตลอดเวลานะคะ พี่ๆ อย่าให้เขาแห้งเด็ดขาดเลยค่ะ ถ้าแห้งก็จะไม่งอกนะคะ แต่ถ้าแฉะมากไปเนี่ยก็จะเน่านะคะ ก็สังเกตแล้วก็หมั่นดูเขาดีๆค่ะ พอรากเขาเริ่มงอกเนี่ยเราก็เอาไปหว่านแล้วก็เอาฟางคลุมไว้ค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ปลูกยกขึ้นสูงแบบนี้ ก็มีผักชีไว้เก็บทานกันแล้วค่ะ